สวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดเปรงราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินงานตามอัตลักษณ์ 29 ประการสู่โรงเรียนวิถีพุทธอย่างต่อเนื่องตลอดทุกปี วันนี้จะขออนุญาตนำเข้าเยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรามีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดไว้ด้านหน้าโรงเรียนอย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเดินผ่านเข้ามาทางด้านหน้าประตูโรงเรียน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นป้ายยินดีต้อนรับนะคะ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นซุ้มพระประจำโรงเรียน เมื่อนักเรียนเดินผ่านทั้งเช้าและเย็นจะหยุดทำความเคารพไหว้ก่อนทุกครั้ง ส่วนด้านข้างอาคารจะจัดเก้าอี้ไว้ให้นักเรียนได้นั่งรอผู้ปกครองในช่วงเย็น ช่วงนี้สถานการณ์โควิดเลยได้มีเชือกสีแดงมากั้นไว้ไม่ให้บุคคลภายนอกขึ้นอาคารเรียนนะคะบรรยากาศโดยรวมของโรงเรียนวัดเปงของเราร่มรื่นสงบ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆบริเวณด้านหน้าเสาธงจัดสวนหย่อม สวยงาม ส่วนด้านหน้าเวทีด้านนี้นะคะ จะเป็นลานอเนกประสงค์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์วันศุกร์ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เราจะใช้บริเวณนี้ อาคารสีเขียวหลังนี้ เป็นห้องเรียนอเนกประสงค์ อาคารเรียนสีฟ้า3ชั้น เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะนำเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนในอาคารสีฟ้า บริเวณนี้จะจัดไว้ให้สำหรับนักเรียนได้นั่งพักช่วงกลางวันค่ะ เมื่อเดินขึ้นอาคารเรียนสีฟ้า3ชั้นแห่งนี้ จะสังเกตพบกับป้ายทำเนียบบุคลากรนะคะ ทางด้านบนจะเห็นเป็นป้ายพุทธศาสนสุภาษิตติดไว้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาได้อ่าน และได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้จะขออนุญาตนำเข้าเยี่ยมชมห้องเรียน1ห้องเรียน ห้องนี้คือห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ เนื่องจากโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ ห้องเรียนจึงยังไม่มีเก้าอี้และโต๊ะ เก้าอี้และโต๊ะตอนนี้ยังอยู่หลังห้อง มีรูปชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนค่ะ มีพระประจำห้องเรียน เดินลงจากอาคารมาจะเจอห้องสหกรณ์นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นอาคารอนุบาลค่ะ อาคารอนุบาลจะมีอยู่ด้วยกัน4ห้องเรียนนะคะ และอีกห้องหนึ่งที่จะนำเข้าเยี่ยมชมในวันนี้คือห้องพระพุทธศาสนา ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้น2ของอาคารสีเขียวหลังนี้นะคะ อาคารสีเขียวหลังนี้จะประกอบไปด้วยห้องภูมิปัญญา ห้องทอเสื่อ ห้องดนตรีไทย ห้องนาฏศิลป์ไทย เดี๋ยววันนี้เราจะนำเข้าเยี่ยมชมห้องพระพุทธศาสนานะคะ ห้องนี้จะมีการจัดการเรียนการสอนแบบกลุ่มย่อย การปฏิบัติธรรม เมื่อมีพระมาสอนศีลธรรม เราจะใช้ห้องนี้ในการเรียนการสอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ